สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ช่างมี่ท่าทรายในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ วันนี้นะครับ ผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ก็จะมีคลิป มาทำคลิปส่งงานให้ได้ดูงานนะครับว่า ช่วงที่ช่างมี่หายไปนี่นะครับ เงียบไปหน่อยนะครับ ก็เนื่องจากมีงานนะครับ แล้วก็ เป็นคลิปทำซ้ำๆนะครับ ก็เลย กลัวจะเบื่อกลัวจะรำคาญกันนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปลงนะครับ ก็รอ มีงานใหม่ๆแปลกๆก็จะทำให้ดูนะครับ หรือว่าไปไหน เที่ยวไหนหรือว่าไปทำธุระอะไรอะไรยังไงนะครับ ก็จะทำให้ได้ดูนะครับ นี่ก็ใกล้สงกรานต์แล้วนะครับ ใครที่เดินทางก็เดินทางปลอดภัยนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย รณรงค์กันนะครับเมาไม่ขับนะครับ ถ้าจะขับรถอย่าดื่มเหมือนกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากคนไทยทุกคนนะครับ แล้วก็ช่างมี่ท่าทรายด้วยนะครับ อ่าคราวนี้นะครับเรามาดูงานกันนะครับ ว่าวันนี้ ผมมีงานอะไรมาให้ดูให้ชมมั่งนะครับ <coughs> งานที่อยู่ข้างหน้านะครับ ก็มีอยู่ประมาณสามสิบห้าชิ้นนะครับ นี่ก็ทำอยู่ สองสาม วันนะครับ ก็ เตรียมแพ็คส่งนะครับ เพราะว่า นัดให้ ผู้ใหญ่ใจดีท่านมารับพรุ่งนี้นะครับ ก็เลยถือโอกาสทำคลิป เอาไว้ดู เอาไว้ให้ดูให้ชมกันนะครับ แล้วก็ช่างก็เก็บไว้ เป็น ความทรงจำนะครับ วันไหน ก็ได้เปิดมาดูได้นะครับ ว่าเรามีงานอะไรบ้างยังไงนะครับ อ่าคราวนี้เราจะไปดูกันรัวๆเลยนะครับ อ่าชิ้นแรกนะครับ เป็นหลวงพ่อพัดนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ เลี่ยมสีดำแซมลายธงชาตินะครับ นะครับ ก็ลูกค้าท่านก็ได้มาทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ วันนี้ก็ไม่เห็นมารับนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เลี่ยมสีดำแซมลายธงชาตินะครับ นี่ครับเลี่ยมสีดำแซมลายธงชาติ แล้วก็ชิ้นต่อมาเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เลี่ยมสีดำแซมลายธงชาตินะครับ งานแซมลายธงชาตินี้จะเป็นของเจ้าเดียวกันนะครับ พระบางองค์ผมอาจจะไม่รู้จักนะครับเพราะว่าพระหลากหลายมากครับพระชุดนี้นะครับ ชิ้นต่อมานะครับ หลวงพ่อปานโสนันโทนะครับ หลวงพ่อปานโสนันโท นะครับ ชิ้นต่อมานะครับ เป็นพระอะไรเนาะ เหมือนเป็นเทพเฮ่งเจียนะครับ ออกปีสามเก้าป่ะครับ ของราชห้าสิบปี พ่อหลวงรอเก้านะครับ ชิ้นต่อมานะครับ เป็น เหรียญของหลวงปู่บุตรดานะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ นะครับ เป็นหลวงปู่พรหมมานะครับ หลวงปู่พรหมมา ชิ้นต่อมานะครับ เป็น เนื้อผง เจ้าสัว ทรงเจ้าสัวนะครับพิมพ์เจ้าสัว หลวงพ่อเขียนนะครับ วัดเขากระทิง นะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ ชิ้นต่อมานะครับเป็นหลวงพ่อพุธนะครับ เป็นหลวงพ่อพุธเป็นเหรียญหลวงพ่อพุธนะครับ นี่นะครับ ชิ้นต่อมานะครับ เป็นนกยูงนะครับเป็นรูปนกยูง อันนี้อ่านไม่ออกเลยครับ ไม่รู้ เป็นภาษาเหมือนเป็นภาษามอญนะครับ ไม่ใช่ภาษาบาลีนะครับเป็นภาษา เป็นภาษามอญนะครับ ชิ้นต่อมานะครับเป็นหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ นครปฐมนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ เป็นล้อแม็กหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ เป็นล้อแม็กหลวงพ่อ แพรวัดพิกุลทองนะครับ ชิ้นต่อมานะครับเป็นเหรียญยี่ฮกกงนะครับ ชิ้นต่อมานะครับเป็น ขุนแผนนะครับเป็นพระขุนแผน เขียนไว้ว่าเป็นหลวงปู่สวงนะครับ เทวดาเดินดินนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่ออะไรครับเนี่ย อันนี้ไม่ทราบนะครับตัวหนังสือเล็กมากนะครับไม่ได้ตีกล้องนะครับ นี่ก็เป็น <coughs> สมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จ เขียนไว้ว่าเป็นหลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ เป็นทรงเหมือนหลวงพ่อปานนะครับ ด้านล่างเป็นหนุมานนะครับด้านบนเป็นพระพุทธนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ นั่งพานเสมานะครับ หลวงพ่อโอดนะครับ หลวงพ่อโอนนะครับหลวงพ่อโอนไม่ใช่หลวงพ่อโอดนะครับหลวงพ่อโอน วัดโคกตื้อ <coughs> ชิ้นต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ ออกวัดศรีวนารามนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ เป็นหลวงปู่อะไร ไม่แน่ใจนะครับ วัดไผ่ล้อมอยุธยานะครับ ชิ้นต่อมานะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ทรงเต่านะครับ ครับมีสองชิ้นนะครับ มีเนื้อ สีดำแล้วก็สีทองนะครับ นี่ก็เป็น ขุนแผนนะครับ เป็นพระขุนแผน หลวงพ่อเมี้ยนนะครับ ชิ้นต่อมานะครับเป็นสำเภาทองนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ เป็นพระสังฆจายนะครับ วงเล็กนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ พระผุดนะครับเขียนไว้ว่าพระผุด ครับ ชิ้นต่อมานะครับ เป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับอีกด้านหนึ่งเป็นเหมือนขุนแผนนะครับ ชิ้นต่อมานะครับนี่ครับ ไม่รู้พระอะไรนะครับเขียนว่าวัดแก้วตานะครับ นี่ครับอันนี้หน้าเหมือน หลวงพ่อเกษมนะครับ อ่าใช่ด้วยครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ นี่ก็เป็นสมเด็จนะครับวปมจังหวัดอ่างทองนะครับ ไม่รู้ลงวัดไหนนะครับ ชิ้นต่อมานะครับก็เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่ครับ ชิ้นต่อมานะครับเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับ เป็นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็พร้อมที่จะแพ็คส่งแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ งานนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ก็ติดงานเร่งงานอยู่นะครับเพราะว่า จะหยุดสงกรานต์นะครับต้องรีบเร่งงานให้เสร็จนะครับไม่ให้มีงานค้างนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับท้ายคลิปนี้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจ ให้ผมมีกำลังใจในทำคลิปต่อไปนะครับแต่คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ